ผมลองให้นกกินดูดีกว่าเพื่อจะเจออะไรดีๆ เอาไข่ใบใหญ่หรือใบเล็กเอาใบใหญ่ เพราะใบเล็กมันดีไข่มีแบบขึ้นสวรรค์กับลงนรกเหรอ ผมเอานี้ดีกว่าดูความ dark ๆมันหน่อย เฮ้ยเอาไอติม อยากกิน ขึ้นมา <laughs> รถเข็นไข่ เอา อะไรวะเอาเป็นนกกินแล้วเป็นไข่เล็กได้ไหมอะถ้านกกินแล้วเป็นไข่เล็กอะ ฮะ ได้มาก้อนเล็กๆแล้วนะจะฮะ ปักหรือว่าเอาแบบขึ้นดีกว่าเอาแบบพิสดาร อะไรวะเนี่ยน่ะมีช้างกับมี